สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องจ้า มากินเผอนำกันเด้อจ้า ก่อนสิไปงานปลงศพย่าเนาะ
สบาย ก็น่ากามาประมาณ
8 โมง
คืนนี้พี่น้องเอาแม่นละ
8 โมงได้จะหอดวาน
มาคืนนี้ มาเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เสื้อตัวเก่าตาอ้นมันอันนั้นแหละ
เน่าแล้วพี่น้อง
<laughs> โอ้ย มากันเลยตอนเช้ากันเลยสิไป อีกรอบหนึ่งไปส่งสการเพิ่นพี่น้อง ก็สิไปป่าซ่านะ มีเวียกหลายอย่างมื้อนี้ พอดีมาลงมาเอางัวกับ มากับเอาพ่อมาเอางัวกับอีพ่อพี่น้องมาเอางัวมา ไป ขายตัวหนึ่ง ว่าตัวเก่ามันย่านเขาว่าย่านบ่พอนะ ก็เลยลงมานำลาวแล้วก็ได้ มาเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่ครับไปกับตาอ้นตาอ้นว่าสิไปนำ
ข้าวสองโตผมบอก ไปแล้วเหรอ
ก็ไป
คนร้ายประตูเนาะ
เราเป็นญาติผู้ใหญ่แล้วเราเสียไป เอ้ยน้องครับบ่ติดโควิดนะ มาถูคนตัวแห้งเลยพี่น้อง
โอ้เผ็ด กัดคำเดียวยาวเลย
มาเด้อพี่น้องเพิ่มตะวันได้เรียกเพิ่ม แซ่บ
กินข้าวมันจะอ้วน อ้นน้อยเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มันในช่องเพิ่นเพิ่นละหมูบ่ ข้าวอันจะกินบ่ กินมาพัง
ผักขาวทอง
มันข้าวข่อยบ่มักเขา
บอกเขาหมักนะ
กินแล้ว
เดี๋ยว ตู้ขาวแซ่บเลยครับ
บ่มัก เบิดในบรรดาผักกับผักอันนี้ก็บ่มัก ผู้ให้บักหลายเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องเออ
เห็นแต่สาวนอมกิน เผอเห็นเพิ่นกินดุเผอซ่องเพิ่น มันบ่ค่อยได้กินเผอเนาะ ซื้อมากินซะดอก เผ็ด เป็นหวัดพี่น้องน้ำมูกไหล เพิ่นได้เบิ่งคลิปหมู่บ้านเพิ่นตกใจทางนะ โอนว่ายกเลิกอัน งานแต่ง อ้าว
ลงมาเอาแม่น
เป็นหยังอ้นเพิ่นว่าได้เพิ่นตกใจ ยกเลิกงานใหญ่ไปเฮ็ดงานน้อยแทน
เด้อพี่น้อง
มักเผ็ดอันนี้เผ็ดแห้งเด้
แซ่บๆเออเผ็ดได้ขอว่า เผ็ดเหรอ
สีคือบ่ค่อยเผ็ดเนาะเผ็ดแท้ๆ
อืมเผ็ดนะ
ถ้ายกเลิกก็ดีตาย ก็น่าสิให้บ่ก็น่า
ข้อยก็สิตื้ออยู่นั่นแหละ
เจ้าอันใด สิตื้อบ่
ตื้อ
ตื้อคือจัง
ตื้อบ่ให้ยกเลิก <laughs> เนาะอีน้อง
ตื้อให้ยกเลิก บอกบวันเรียกบวันยกเลิกงานแต่งแล้วอ้าวเป็นยังเลย ทางนั้นก็คือกัน อ๋อแมน ยกเลิกงานใหญ่ จะเห็นอันน้อยแทน
บ่เฮ็ดใหญ่โตนะว่าง่ายเนาะ
อืม เปลืองเงินทำซื่อ
เพิ่นเก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นนะพี่น้องนะ แม่นบ่มัน
ๆแม่นแล้ว
แม่นบ่
แซ่บบ่ แซ่บแต่ห่านเรานะข่อยมักไปซื้อประจำ
แม่นเลยแซ่บ
เราใส่เป็นนัวหลายกว่ามัน <laughs> มันเลยแซ่บ เป็นนัวนี่ โจมหนึ่งเหรอ ห่านเรานะ กินเพอในถาสาวน้อยเลยพี่น้อง ถาสาวน้อยกับบวัน
ไปตอนไปเลยเนาะพี่น้องก็น่าจะไปรีวิวคลิปอยู่ปราสาทให้พี่น้องเบิ่งนะแบบว่า
สิทันบ่
บ่ทันก็ไปตามหลังข้อย ยังเข้าไปแล้วปานก็ไปตัดพื้นแล้วก็ไปเฮ็ดกองพรแล้วก็ ไปเสี่ยงไข่นะแบบว่า
มีเสียงไข่บ่
เวลาโยนไข่บกสูงเวลาบ่อนสิลาบ่มักบ่ให้เรา
ไปสิเอาหม่องใดไข่มัน
บ่มัก มันตกบ่แตกได้ไข่ข้อยเคยไปเสี่ยงแล้ว
บ่
บ่แตก ไข่วางเราอยู่ปึ๊บโยนบาทเดียวก็แตกวางเราบ่มักอยู่ก็โยน4-5บาท ตกลงมาพื้นก็บ่แตก
เออเป็นอันนั้นบ่
เอออยู่ปราสาท
ผมเคยเห็นแต่เถื่อ
ก็ศักดิ์สิทธิ์คือกันนะปราสาทเฮ็ด
กินข่อยแน่ ไปกินบ่เบิด กินน้ำแน่ กินบ่เบิดนี่
บ่วะกินบ่เบิดบ่
อืม กินบ่เบิดเลยอิ่มเลย ไปกินแน่
เขาอยากข้าวเปียกหมูกรอบมั้ง
น้องเจ้าคือบ่เว้าแล้วมีได้แหละ
มีบ่ ร้านลาวนะ
อืม
แต่น่ะเอาหมูกรอบไปพี่น้อง
มีแล้วเขาเปียวหูขอบ ให้กระนายกินซอยพี่น้อง
<laughs> กินบ่ไหว
กินกิน อิ่มได้ ตาลนี่เก็บไว้ ตื้อข่อยก็หนี ข่อยหนีข้ามไทยเฮ็ดแนวใด
หืม
หนีข้ามไทยเฮ็ดแนวใด ไปเฮ็ดแนวใดอยู่บัดน่ะ
สุขามแล้วติดโควิดอยู่
ไปจนตำรวจจับติ
อืม
นั่งไห้อยู่แคมป์คลองเด้อ
อืม อืม
ข้ามไปแล้วพู้นแหล้วจนกาหน้าลืมพู้นแหล้วจังมา <laughs> เว้าหยอกเพิ่นพี่น้อง ประมาณอันเดือนหนึ่งก็ลืมแหละ
อืม
อย่างช้า อย่างไวก็อาทิตย์หนึ่ง
เริ่มนะ
ลืมกัน
บางคนเขาบ่ลืมเลย <laughs> มีใด
บ่ลืมดอก
คือข่อยนี่
คือเจ้าหั้นบ่
อืม <laughs> บ่ลืมเลยพี่น้องเห็นก็จือหน้าคือเก่าแล้วก็ต้องเอิ้นตาอ้นตาอ้นแหละ <laughs> บ่ค้านย่างไป
บ่ค้านข้อยเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ย่างไปตีก้นแล้วเนาะพี่น้องบ่เว้าบ่ค้าน
<laughs>
<laughs> ย่างไปตีก้นเลย
มีการย่างมาตีก้นพี่น้อง โอ้บังอาจบังอาจ เจ้าบังอาจบ่ข้อยบ่จักเจ้าเขาว่าตั่ว
กินอย่ากินเลย
โอ้ยอิ่มเลย
แบบ
แล้วแล้วบ่ทางนั้นเนาะ ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ น้าบ่าวน้องสาวก็ใกล้แล้วแล้วล่ะสิได้พากันเตรียมตัวไป ปลงผีบ่เขาเอิ้น
ปลงศพ อืม ไปส่งสการ
ปลงศพมาแล้วแต่ส่งสการบ๊ายบาย